วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติมันแข็งมากๆแข็งแบบ ถ้าเปรียบเทียบให้ฟังนะคือเหมือนกับว่าสมมุติว่าใครเดินมาชนพี่เนี่ยคนนั้นจะกระเด็นออกไปไกลมากอ่ะเป็นการผ่าตัดที่ยาวมากตอนแรกหมอหมอประเมินไว้แค่ประมาณสี่ชั่วโมงแต่ไปทำมาเนี่ยต้องเลาะพังผืดเลาะไอ้ที่เป็นแคลเซียมเกาะทั้งหมดของพี่เนี่ยกลายเป็นว่าใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมง
จะเป็นสาววัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อหลังจาก upsize อะเหรอก็ มันก็ดูดูแบบ คือเขาเรียกอะไรอะ firm ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็คือของเดิมเนี่ยคือหน้าอกเนี่ยทำมานานแล้วแล้วมันเป็นหน้าอกที่ตกรุ่นไปนาน <laughs> ตกรุ่นตกรุ่นก็จะ <laughs> คือมันไม่ มันเป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้แล้วอ่ะมันมีปัญหาคือแข็งมากแข็งแข็งเหมือนแบบกะลามะพร้าวแล้วอ่ะเพราะว่าการการเสริมที่สมัยก่อนเนี่ยอ่ะจริงๆการเสริมสมัยก่อนเนี่ยคือคือวิวัฒนาการอะเนอะยังไม่เก่งพอหรือแบบไม่รู้ทางการแพทย์อ่ะเขาก็ไปเสริมเห็นคุณหมอบอกนะที่แก้ไขเนี่ยเขาบอกว่าพี่อะไปเสริมที่ ที่บริเวณเขาเรียกว่าเหนือกล้ามเนื้อจริงๆแล้วมันจะต้องเสริมใต้กล้ามเนื้อ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาและพี่เป็นคนชอบออกกำลังกายก็สะสม ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็เป็นคนออกกำลังกายตลอด อย่างสมมุติเรายกเวทเนี้ยพอเราเสริมเหนือกล้ามเนื้อปั๊บมันก็ทำให้แข็งแข็งรัดตัวรัดตัวรัดตัวเข้าไป จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติมันแข็งมากๆ แข็งแบบ ถ้าเปรียบเทียบให้ฟังนะคือเหมือนกับว่าสมมุติว่าใครเดินมาชนพี่เนี่ยคนนั้นจะกระเด็นออกไปไกลมากอ่ะ เอาประมาณเบอร์นั้นจริงๆคือเขาจะกระเด้งออกไปไกลอ่ะเราก็รู้สึกแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะแต่มันไม่มีที่ผ่านมาไม่มีเวลาที่จะทำใหม่ พยายามหาหาที่ที่ที่ดีที่สุดที่คิดว่าปลอดภัยเป็นแบบต้องระดับโรงพยาบาลอ่ะเพราะมันเป็นเคสแก้ไขมันไม่ใช่เคสปกติ เออก็เลยจนกว่าโหจน ก็ดูที่คลินิกอะไรก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจตอนแรกอะแล้วจนมาเจอโรงพยาบาลเลอลักษณ์แล้วก็คุยกับพี่ปิ่นพี่ปิ่นเจ้าของโรงพยาบาลน่ะนะแล้วก็คุยกับทีมหมอทีมแพทย์เพราะเคสพี่เนี่ยเป็นเคสที่ยากมากอ่ะ หมอที่โรงพยาบาลเลยแล้วบอกว่าทำมาเป็นแสนเคสแล้วไม่เคยเจอเคสแข็งเท่าพี่ <laughs> ไม่เคยเจอแข็งเท่านี้ อืมก็เนี่ยแหละก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำต้องแก้ไขเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ย อาจจะกลายไปเป็นแบบมะเร็งได้อะไรได้อย่างเงี้ยเออเพราะมันเป็นเป็นก้อนไตแข็งแข็ง หมอเอาออกดูเหมือนกะลามะพร้าวมากเลยอะ พี่อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงที่ผู้หญิงหรือว่าสาวประเภทสองที่เสริมหน้าอกมารุ่นรุ่นสมัยพี่เนี่ยนะคือยี่สิบกว่าปีขึ้นเนี่ยพี่ว่าน่าจะมีปัญหาใกล้เคียงกับพี่ คือแข็ง เป็นไต บางคนก็แตกใช่เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยไว้ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้แต่คุณแบบมีเวลานิดนึงอย่างพี่ก็ไม่ได้ใช้เวลามากใช่ป่ะคือมีหยุดงานตั้งหกวันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปทำในที่ที่ปลอดภัย นะอย่างพี่มั่นใจในโรงพยาบาลเลอลักษณ์แล้วพี่ก็คิดว่าพี่คิดถูกเพราะว่าเป็นการผ่าตัดที่ยาวมากตอนแรกหมอหมอประเมินไว้แค่ประมาณสี่ชั่วโมงแต่ไปทำมาเนี่ย ต้องเลาะพังผืดเลาะไอ้ที่เป็นแคลเซียมเกาะทั้งหมดของพี่เนี่ยกลายเป็นว่าใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมง ในการผ่าตัดครั้งนี้สิบชั่วโมงอ่ะนานมากอ่ะ ก็เข้าไปตอน ตอนห้าโมงเย็นเริ่มผ่าหกโมงเย็นออกมาตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งตีสองเนี่ย คือยาวอ่ะตีหนึ่งตีสองแล้วกว่าจะฟื้นดีนะกว่าจะรู้ตัวจริงๆอ่ะปาเข้าไปตีสามอ่ะ เออเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของอันตรายนะการการศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยหรือไม่ว่าจะแก้ไขหรือจะเสริมใหม่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นผ่าตัดใหญ่ ต้องต้องดูดีๆ ต้องมีสัก สักชิ้นหนึ่งอะนะเป็น masterpiece <laughs> เอาไว้เป็นที่ระลึกไงเพราะเดี๋ยวเราก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันใช่ป่ะแล้วในเมื่อเราได้อันเนี้ยคือไอ้ความอึมเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจอยากให้มันอึมแบบนี้แต่พี่ปิ่นอย่างที่บอกแหละเขาเป็นคนเลือกให้เลือกไซส์อะเนาะกับคุณหมอเนี่ยเขาก็ประเมินไปแล้วว่าไซส์เนี่ยกำลังพอเหมาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไซส์เล็กๆเขาก็ไม่ค่อยทำกันแล้วไงอย่างของพี่ของเดิมมันสองร้อยกว่าเนี่ยเขาไม่ทำแล้วไซส์แบบเนี้ยเด็กๆอย่างเงี้ยเขาไม่ทำ baby อย่างเงี้ยเขาไม่ทำหนูไม่ได้ทำเขาก็เลยคิดว่าไซส์นี้แหละอืมเอาสักแบบก็ทีเดียวไปเลยใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นเป็นเขาบอกว่าเป็นซิลิโคน ยี่ยี่ห้อโม ที่โมติว่าอะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าดีที่สุดในโลกที่มีตอนนี้นะคะเขารับประกันว่ารถทับไม่แตก เราทำเพื่อให้เราสบายตัวขึ้นแต่มันไม่สบายตัวใช่ไหมมันแข็งมากแล้วอันนี้พอเราสบายตัวขึ้นเราก็จะอยู่กับมันแบบความคือกลับมาอาจจะแต่งเสื้อผ้าแล้วสวยขึ้นของเดิมเนี่ยมันมันมีทั้งแบบ ปีนี้พี่ห้าสิบสองแล้วเนี่ยมันมีความคล้อยด้วยไงมันไม่ได้ว่าแค่แข็งอย่างเดียวมันแข็งมันคล้อยแล้วมันมีความห่างด้วยมันห่างมันไม่สามัคคีกันจากที่เคยอยู่แบบเนี้ยมันก็ไปไปข้างๆไม่รู้ทำไมมันถึง มันเหมือนมันมันทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้ก็ไปคนละข้างเออมันออกไปคนละข้างไม่สวยอืมแต่ตอนนี้ก็ชิดขึ้นอะไรขึ้นค่ะก็ดีก็แบบว่าทำแล้วก็รู้สึกว่าโอเคคิดถูกที่ทำที่รีบแก้ไขนะดีกว่าปล่อยให้มีปัญหาไปแล้วอีกหน่อยถ้าเราไปทำตอนอายุมากกว่านี้เดี๋ยววางยาสลบเดี๋ยวไม่ฟื้นทำไงใช่ไหมในวัยเนี้ยถ้าคนที่จะตัดสินใจแก้ไขหรือว่าทำอะไรนะคะในวัยพี่ว่าสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอยู่ในช่วงเวลาพวกนี้นะคะรีบตัดสินใจทำเลย เพราะว่าอีลาสตินผิวอะมันยังโอเคอยู่มันยังรับได้อยู่แต่ถ้าคุณเหี่ยวไปมากกว่านี้คุณยานคุณปล่อยให้มันจนแบบไปหมดสภาพแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าทำก็คงไม่สวยแล้ว คิดว่าเพราะว่าผิวมันไม่ไม่ช่วยแล้วอ่ะ